มันจะมีงานอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ทางร้านเราเนี่ยไม่ค่อยอยากรับสักเท่าไหร่ แต่บางเวลาบางครั้งมันก็ยากที่จะปฏิเสธ นั่นก็คืองานตระกูลเครื่อง ยี่สิบสี่ โวลต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ ตระกูลเครื่องเล็กแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยอยากจะรับเลย เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง ซี พี ยู เสียเนี่ยเยอะมากนะครับ อันนี้ก็อีกเครื่องนึง อันนี้ก็ผู้ช่วยกำลังซ่อมอยู่ อันนี้เช็คแล้ว เอ็ม ซี ยู ไม่เสีย อ่ะ อันนี้ได้ไปต่อซ่อมต่อ แต่ตัวเนี้ยอย่างเคสเนี้ย อ่า ให้ผู้ช่วยเช็คแล้วปรากฏว่าคิดว่า เอ็ม ซี ยู น่าจะเสียนะครับ เพราะว่าวัดชุดจ่ายไฟ เอ็ม ซี ยู แล้วมันช็อตถึงกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็น เอ็ม ซี ยู ตัวนี้แหละ เพราะว่ามันชอบเสีย เดี๋ยวจะมาสแกน อ่า ความร้อนให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ไว้นะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะป้อนไฟเลี้ยง เอ็ม ซี ยู ตรงนี้นะครับ ป้อน ห้า โวลต์นะ มันจะไปผ่าน regulator ผ่าน อ่า วงจร drop แรงดันเข้า สาม โวลต์อีกทีหนึ่ง อ่า เราจะป้อน ห้า โวลต์เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ็ม ซี ยู จะร้อนจริงไหม อ่ะ ป้อนเลย นี่เห็นไหม โอ้โห พอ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  นี่ เห็นไหม ป้อนไฟปุ๊บนะครับ เอ็ม ซี ยู ร้อนแดงจีขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้ไม่รอดแน่ๆนะครับ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าเราทำไมไม่ค่อยอยากจะรับรุ่นที่เป็นรุ่นเล็ก ยี่สิบสี่ โวลต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ เอ็ม ซี ยู มันชอบเสียนะครับ เสียมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ หรือออกมาก็ซ่อมต่อไม่ได้ ก็ต้องประกอบส่งคืนอย่างเดียวนะครับ